เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 145 เตาหลอมไท่เออรุ่นที่หนึ่ง ชั่วขณะที่ผลึกรูปเพชรสีทอง3ชิ้น จมหายลงไปในร่างของหลี่เหยาหน้าจอภาพมายาขนาดใหญ่ที่จุดสูงสุดของหอมังกรเร้นพันแปรเปลี่ยนไปเช่นกัน ชื่อของหลี่เหยาทอแสงหลากสีเจิดจรัส จากนั้นสั่นเบาๆครั้งหนึ่ง แล้วก็เดิดขึ้นอย่างรุนแรงผลักชื่อของเจ้าเทียนชงลงไปด้านล่างในบัดดล ภายในหอมังกรเร้นเกิดเสียงอุทานอย่างแตกตื่นดังระงม จากนั้นกลายเป็นความเงียบงันสงัดดุจป่าช้า ผู้ถูกเลือกนับร้อยคนหันมองหน้ากันไปมา ไม่รู้ว่าจะระบายความรู้สึกอันซับซ้อนในใจออกมาอย่างไร ในขณะเดียวกัน เจ้าเทียนชงจ้องเขม็งไปยังชื่อของหลี่เหยาเป็นเวลานานมาก สายตาที่ยิ่งมายิ่งลุกโชนของมัน ราวกับผลึกรวมร่างกายเป็นกระบี่สังหารสองเล่ม คล้ายสามารถทิ่มแทงเข้าไปในจอภาพมายา ทะลุไปถึงเจ้าของชื่อที่อยู่อีกฟากหนึ่ง ครึ่งนาทีให้หลัง เหงื่อเย็นเม็ดนั้นของเจ้าเทียนชงไหลหยดผ่านคาง กรามเหนือใบหน้าที่เขม็งตึงค่อยคลายลง ดวงตาอันแหลมคมเปลี่ยนเป็นร้อนพราวอยู่บาง นี่เป็นสายตาที่คล้ายลุกไหม้ของยอดฝีมือในยามที่ได้พบกับคู่ต่อสู้ที่คู่ควร เป็นความจริงหรือนี่ กูเฟยเสวียนตกตะลึงพรึงเพริดอยู่ครึ่งค่อนวัน ในที่สุดคอยเข็นเสียงออกมาอย่างไม่ยินยอมพร้อมใจ ในช่วงที่มันเริ่มเร่งเครื่องในครั้งนี้ ยังมีเวลาอีก 4-5 ชั่วโมงกว่าจะพ้นกำหนด สิ้นสุดของเดือน เจ้าเทียนชง เจ้าสมควรเลือกหลักสูตรทฤษฎีพื้นฐานออกมาสัก 8 วิชา 10 วิชา เจ้าสามารถใช้เวลา 2 ชั่วโมงในการศึกษาร่ำเรียน จากนั้นใช้อีก 2 ชั่วโมงในการสอบ หากโชคดีสอบผ่านสัก1วิชา 2 วิชา เจ้าจะไม่ถูกเด็กน้อยผู้นี้เบียดตกลงมาจากอันดับที่1 เจ้าเทียนชงยามนี้สงบจิตใจได้อย่างสมบูรณ์ ดวงตาไม่ได้ทอประกายดุร้ายแหลมคมหรือร้อนแรงอีก แต่เป็นความเฉยเมยเย็นชา ทุกอารมณ์ความรู้สึกคล้ายถูกแช่แข็งอยู่ในส่วนลึกของดวงตาสีเทาซีด มันกล่าวอย่างสงบ ก็อาจจะแต่จำเป็นด้วยหรือ กูเฟยเสวียนเมื่อมองอย่างโง่งม เจ้าหมายความว่าอย่างไร นั่นคืออันดับที่หนึ่งในทำเนียบจัดอันดับผู้มาใหม่เชียวนะ เจ้าเทียนชงยิ้มอย่างเฉยชา อันดับที่หนึ่งแล้วจะเป็นไร อันดับหนึ่งในทำเนียบจัดอันดับผู้มาใหม่ของเดือนแรก เพียงแสดงให้เห็นว่าหลี่เหยาเก่งกาจกว่าข้าในด้านการเรียนรู้ทางทฤษฎี แต่ข้าเติบโตมาในส่วนลึกของทุ่งร้างใหญ่ ให้ความสนใจกับการต่อสู้จริงมากกว่าภาคทฤษฎี ต่อสู้พิสูจน์เป็นตายในหลักสูตรทฤษฎีพื้นฐานจะมีคุณค่าความหมายใด เบื้องหน้ายังมีเวลาอีกมาก รอให้พวกเราย่างเท้าเข้าไปในแวดวงต่อสู้จริงเสียก่อน ถึงตอนนั้นจำนวนคะแนนหน่วยกิตที่ข้ามีย่อมจะมากจนดึงดูดใจมัน จะมาเสาะหาข้าเอง จากนั้นจึงจะเป็นศึกที่แท้จริงระหว่างเราทั้งสอง กูเฟยเสวียนตะลึงงันอยู่เป็นเวลานาน จากนั้นดวงตาของมันค่อยๆลุกเป็นไฟ พยักหน้าพลางกล่าวว่า ถูกของเจ้า ชีวิตในมหาวิทยาลัยยังมีเวลาอีกนานมาก ที่สำคัญที่สุดคือแวดวงการต่อสู้จริง ไม่ว่ามันจะเก่งกาจทางทฤษฎีมากแค่ไหน ด้านการต่อสู้ก็เป็นได้แค่เจ้าปัญญาอ่อนผู้หนึ่งเท่านั้น ผู้ใดว่ากันเล่า เกรงว่าฝีมือการต่อสู้จริงของเจ้าผู้นี้ ก็หาได้อ่อนด้อยกว่าด้านทฤษฎีไม่ เจ้าลืมไปแล้วหรือ เมื่อครั้งที่รากปานของมันเพิ่งตื่นขึ้นมา ก็เคยบดขยี้ผู้บำเพ็ญตนด่านเหลียนชีขั้นที่3จนปางตายมาแล้ว หลูเทียซานกล่าวแย้งพางฉีกยิ้มกว้าง จ้องมองชื่อของหลีเหยาพร้อมกับรูปกำปั้นไปมา ติงหลิงตังเล่าซือมองคนได้เฉียบขาดยิ่งนัก สหายนักศึกษาหลีเหยาเป็นสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวโดยแท้ และเป็นคู่ต่อสู้แกร่งกล้าที่คู่ควรให้ข้า การเผาไหม้จิตวิญญาณการต่อสู้ทั้งหมดของข้า แต่ข้าอยากผ่าสมองของเจ้าสัตว์ประหลาดตนนี้เพื่อศึกษาดูเสียจริงเหวินหลัวหลงกล่าวปนทอดถอนใจเบาๆหลีเหยายังคงจมอยู่ในเครือข่ายการต่อสู้ทุ่งร้างใหญ่ไม่ได้รู้ตัวเลยว่าสี่สุดยอดของหอมังกรเหรนพากันมองว่ามันเป็นคู่ต่อสู้เข้มแข็งไปเรียบร้อยเมื่อเสียงระฆังบอกเวลาเที่ยงคืนดังขึ้นมันยังคงยืนหยัดอยู่ในอันดับหนึ่งของทำเนียบจัดอันดับผู้มาใหม่ทันใดนั้นผลึกรูปเพชรสีทองจำนวน 1,000 ชิ้นพันโปรยปลายลงมาจากท้องฟ้าราวกับฝนหาใหญ่ส่งเสียงติงติงตังตังแล้วพุ่งหายเข้าไปในร่างของมันคะแนนหน่วยกิตสะสมของมันได้มาถึง 1,207 คะแนนแม้ว่าจะยังห่างไกลจาก 40,000 คะแนนอยู่อีกมากแต่ก็นับว่าได้เริ่มเดินก้าวแรกที่มั่นคงแล้ว เพลงซุ้มเสียงคล้ายกระจกแตกดังขึ้นในสองหูของมันเครือข่ายการต่อสู้ทุ่งร้างใหญ่เริ่มขยายใหญ่และชัดเจนยิ่งขึ้นดินแดงโปร่งแสงอีก 7-8 แห่งปรากฏขึ้นรอบๆนั่นคือพื้นที่ปฏิบัติภารกิจพื้นที่การค้าพื้นที่สนามประลองพื้นที่ห้องเรียนอาชีพและพื้นที่ซื้อขายเสรีนับจากนี้เป็นต้นไปมันสามารถทำเช่นเดียวกันกับเรานักศึกษารุ่นพี่เลือกเรียนหลักสูตรระดับสูงอย่างเช่นหลักสูตรอาชีพทำภารกิจที่หลากหลายให้เสร็จสมบูรณ์ แม้กระทั่งไปที่สนามประลองเพื่อต่อสู้เดิมพันกับเหล่ายอดฝีมือมีวิธีการมากมายหลากหลายวิธีให้มันใช้กวาดคะแนนหน่วยกิตจ้องมองพื้นที่ใหม่ทั้งหมดนี้หลีเหยาตาลายละลานไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนดีมันเลียเหลี่ยมฝีปากเตรียมจะสำรวจลึกเข้าไปมากกว่านี้ทันใดนั้นข้อความนกกระเรียนปานตัวหนึ่งเด้งขึ้นที่มุมของเครือข่ายวิญญาณ เราซื้อกลับมาแล้ว นางซื้อเตาหลอมมือสองขนาดเล็กกลับมาด้วยหลีเหยาลิงโลดยินดีแทบคลุ้มคลั่งรีบออกจากเครือข่ายการต่อสู้ทุ่งร้างใหญ่พุ่งลิ้วไปยังตัวตึกขนาดใหญ่ที่อยู่อีกด้านของซากปรักหักพังทันทีอาคารหลังนี้มีประวัติยาวนานหลายร้อยปีแต่เดิมเคยเป็นโกดังเก็บสินค้าอันตรายดังนั้นถูกสร้างให้แข็งแกร่งเป็นพิเศษโดยมีโครงสร้างผนังสองชั้นระหว่างแต่ละชั้นแทรกเสริมไว้ด้วยค่ายกลป้องกันอย่างแน่นหนา แม้แต่การพังทลายของภูเขาลอยฟ้ายังไม่กระทบกระเทือนอาคารหลังนี้แม้แต่น้อยหลี่เหยาและหยวนหมานชิวปรึกษาหารือกันเป็นเวลานานตกลงใจว่าจะปรับปรุงคลังสินค้าขนาดใหญ่นี้ให้เป็นอาคารที่สำคัญที่สุดของภาควิชาหลอมสร้างนั่นคือห้องหลอมสร้างตรงกลางโกดังที่ว่างเปล่านั้นมีเตาหลอมขนาดเล็กที่สูงกว่า3 เมตรตั้งตระหง่านถึงแม้ว่าจะเป็นของโบราณที่สร้างขึ้นเมื่อ100 กว่าปีก่อนและแม้ว่ารูปลักษณ์สีดำสนิทจะไม่ค่อยสะดุดตานักแต่ยังคงสามารถใช้หลอมสร้างอาวุธวิเศษอย่างง่ายบางชนิดที่ด้านข้างเตาหลอมมีชงเทียนโหสองตัวนอนแผ่อย่างเกลียดค้าน ยวนหมานชิวสดใสร่าเริงราวกับสายลมฤดูใบไม้ผลิกำลังสั่งการให้คนงานยกลังไม้ขนาดใหญ่10 กว่าลังลงมากองเรียงรายพร้อมกันนั้นนางผนึกท่ามุทราคายอาคมห่วงห้ามของแต่ละกล่องเผยให้เห็นชิ้นส่วนอุปกรณ์วิเศษจำนวนนับหมื่นชิ้นเทลงบนผืน ชิ้นส่วนเหล่านี้ล้วนเป็นส่วนประกอบภายในของเตาหลอมทั้งสิ้นในเวลานี้เตาหลอมที่เห็นตั้งตระหง่านอยู่กลางห้องไม่ได้เป็นอะไรไปมากกว่าเปลือกเหล็กกองหนึ่งเพื่อให้สามารถทำงานได้ตามปกติจะต้องประกอบชิ้นส่วนทั้งหมดเข้าไปอย่างสมบูรณ์เสียก่อนจึงสามารถใช้ผลึกวิเศษเพื่อจ่ายพลังงานให้แก่ค่ายกลยันของเตาหลอม เหล่าเจียงขอบคุณเจ้ามากแล้วคราครั้งนี้สำนักขุนเขาทะเลของเจ้าช่วยขายเตาหลอมชุดนี้ให้แก่ข้าในราคาถูกนับว่าช่วยบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าของข้าได้มากจริงๆหยวนหมานชิวคารวะขอบคุณต่อบุรุษกลางคนหน้าตาหล่อเหลาผู้หนึ่งผ่านทางเครือข่ายนกกระเรียนป่านคนผู้นี้เรียกว่าเจียงเหวินป๋อเป็นผู้ควบคุมดูแลด้านคลังสินค้าของสำนักขุนเขาทะเลและเป็นหนึ่งในนักหลอมสร้างฝ่ายรากหญ้าเพียงเพราะว่าคนทั้งสองยืนอยู่ฝ่ายเดียวกันเจียงเหวินป๋อแห่งสำนักขุนเขาทะเลผู้นี้จึงเสนอเตาหลอมสร้างมือสองให้แก่ภาควิชาหลอมสร้างวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงในราคาที่ต่ำกว่าควรจะเป็นตั้งเกือบครึ่ง เจียงเหวินป๋อหัวเราะดังๆกล่าวว่า เหล่าต้าเจียไม่ต้องกล่าวอีกแล้วเตาหลอมนี้ใช้งานมานานกว่า150 ปีไม่เพียงแต่ชิ้นส่วนจำนวนมากสึกกร่อนผิดรูปไปแม้แต่วิทยาการภายในก็เก่าแก่มากไม่อาจไล่ทันวิทยาการสมัยใหม่อีกแล้วจึงไม่สามารถใช้หลอมสร้างอาวุธวิเศษในยุคหลังได้อีกอยู่กับพวกเราก็ไม่มีประโยชน์อันใดมีสู้ให้มันช่วยเหลือท่านบ้างจะดีกว่าแม้จะน้อยนิดก็ยังดี ทันทีที่หลีเหยาก้าวเข้ามาในโกดัง รูปลักษณ์ของเตาหลอมก็สร้างความประทับใจให้แก่มันอย่างยิ่ง แม้ว่านี่จะเป็นเพียงเปลือกนอกที่กลวงเปล่า ส่วนประกอบทั้งหมดยังวางกระจัดกระจายอยู่บนพื้น แต่เมื่อนึกถึงอาวุธวิเศษนับไม่ถ้วนที่มันจะสามารถหลอมสร้าง ออกมาจากท้องของสหายตัวโตผู้นี้หลีเหยาอดใจเต้นระทึกขึ้นมาไม่ได้ นี่คือเตาหลอมไท่เออรุ่นที่หนึ่งแม้ว่าจะมีประวัติยาวนานกว่า100 ปี และค่าประสิทธิภาพทั้งหมดค่อนข้างล้าหลัง แต่ได้รับการดูแลรักษาอย่างดีมาโดยตลอด สามารถใช้สำหรับงานปกติที่ไม่ต้องเคร่งครัดมากนัก นับว่าเพียงพอให้มือใหม่อย่างเจ้า ใช้หลอมสร้างอาวุธวิเศษง่ายๆทั่วไป ยวนหมานชิวกล่าวอย่างคึกคักแจ่มใส และเมื่อเห็นว่าดวงตาของลูกศิษย์ของนางทอประกายวาวาม เต็มไปด้วยความกระตือรือร้นสนใจ อดเคาะศีรษะหลีเหยายังแย้มยิ้มไม่ได้ อย่างไรก็ตาม หากเจ้าต้องการใช้งานเตาหลอมนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนัก อย่างน้อยเจ้าต้องเรียนรู้พื้นฐานเสียก่อน เจ้ายังไม่ได้เรียนรู้การเดิน ก็คิดจะวิ่งแล้ว ระวังศีรษะจะชนกับกำแพง จากที่ข้าได้ยินมา ฟังว่าเจ้าได้รับฉายานามว่าเทพแห่งการนอนหลับกระมัง นี่มันเรื่องอะไรกัน ข้าไม่ได้บอกให้เจ้าศึกษาหลักสูตรทฤษฎีพื้นฐานจำนวนหนึ่งหรอกหรือ เจ้าไฉนไม่สนใจศึกษาเล่าเรียน ตอนนี้เป็นอย่างไร สอบผ่านกี่หลักสูตรแล้ว 5 วิชา หรือ 10 วิชา หยวนหมานชิวเร่งรีบตากตามเดินทางมาโดยตลอด มีหนำซ้ำหัวใจของนางพะวงอยู่กับเตาหลอม ไม่ทันได้สนใจตรวจดูทำเนียบอันดับผู้มาใหม่ หลีเหยากลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก สายตาไม่เคยละจากเตาหลอมแม้แต่แวบเดียว พอฟังก็ตอบอย่างไม่เห็นสำคัญ ข้าเก็บได้ 207 คะแนน หยวนหมานชิวอึ้งไปวูบหนึ่ง จากนั้นใบหน้าบานสะพรั่งปานบุปผา ตบไหล่หลีเหยาหนักๆ ไม่เลว ไม่เลว ทั้งสถาบันมีนักศึกษาใหม่หลายหมื่นคน เจ้ายังสามารถเบียดเสียดเข้าไปอยู่ในอันดับที่ 207 ได้ นับว่าไม่เลวจริงๆ ดูเหมือนว่าข้าจะดูแคลนเจ้าไปบ้าง อีกสักประเดี๋ยวข้าต้องปรับแผนการศึกษาให้เจ้าแล้ว เล่าซือข้าไม่ใช่ได้อันดับที่ 207 ข้าบอกว่าข้าได้รับคะแนนหน่วยกิต 207 คะแนน อยู่อันดับที่หนึ่งในทำเนียบอันดับผู้มาใหม่ หลีเหยาขวนเขินเล็กน้อย ไม่เลว ไม่เลว ว่าอะไร เจ้าว่าอะไรนะ เจ้าได้รับคะแนนหน่วยกิต 207 คะแนน อันดับที่หนึ่งในทำเนียบผู้มาใหม่ ยวนหมานชิวเบิกตามองอย่างโง่งม นิ่งขึงตะลึงรานจนตัวแข็งทื่อ ใบหน้าราวกับมันโถนึ่งที่ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เนิ่นนานกว่าจะคว้าสมองกลผลึกวิเศษ เปิดออกมาดูอย่างลนลาน รอจนนางพบว่าหลีเหยาสอบผ่าน 88 หลักสูตรในรวดเดียว รวมถึงหลักสูตรทฤษฎีหลอมสร้างขั้นพื้นฐานทั้งหมด ที่นางกำชับไว้ด้วย นางถึงกับกรีดร้องเสียงพิกลออกมา ฟังดูน่าขนพองสยองเกล้ายิ่งกว่าสุนัขป่าหอมหอนเสียอีก โอ้ โอ้ เสียงคำรามทั้งสองครั้งของนางขู่ขวัญเหล่าคนงานที่ด้านหลังจนขวัญวิญญาณกระเจิดกระเจิงชงเทียนโหทั้งสองตัวยิ่งหวาดกลัวแทบตายยามไม่ทันตั้งตัวสัตว์วิเศษทั้งสองแตกตื่นอารวาสจนคนงานด้านบนแทบจะพัดตกลงมารีบคว้าขนยาวปุกปุยของชงเทียนโหเอาไว้แทบไม่ทันหยวนหมานชิวไม่แยแสสนใจเรื่องเหล่านี้วิ่งหน้าตั้งจากไปทันทีเมื่อเห็นเช่นนี้หลีเหยาพลันใจหายวาบอาจารย์ท่านจะไปไหนหยวนหมานชิวหน้าแดงก่ำไปถึงใบหูสีหน้าท่าทีดุจคนเมาสุรากางมือร่ายรำอย่างสุขใจขณะที่กล่าวอย่างขาดขาดให้หายดังมาแต่ไกล ข้าจะไปหาผู้อำนวยการด้วยความสำเร็จของเจ้าผู้อำนวยการจะต้องเพิ่มทรัพยากรให้เราอีก 10% จากนั้นข้าจะไปพบหัวหน้าภาควิชาต่างๆให้พวกมันตั้งภารกิจเกี่ยวกับการหลอมสร้างมากกว่านี้มีความหวังแล้วคราวนี้ภาควิชาหลอมสร้างเรามีความหวังแล้วจริงๆรอจนนางโลดแล่นไปไกลหลายสิบเมตรแล้วพลันนึกขึ้นได้วิ่งกลับมาพร้อมลมกระโชกแรงปานพายุครั้งอ๋อเกือบลืมไปนี่คือแผนผังโครงสร้างและกระบวนการประกอบของเตาหลอมไทเออรุ่นที่หนึ่งก่อนอื่นเจ้าสามารถเรียนรู้ส่วนประกอบภายนอกที่ค่อนข้างง่ายก่อนจากนั้นเจ้าจะลองประกอบดูก็ได้หากมีที่ใดไม่เข้าใจก็รอให้ข้ากลับมาสอนเจ้าก็แล้วกัน ยวนหมานชิวยัดแผ่นหยกใส่มือของหลี่เหยาจากนั้นประดุจพายุทรายม้วนกวาดออกจากโกดังฝุ่นผงปลิวตลบกระโดดขึ้นกระสวยบินเก่าคร่ำคร่าพุ่งตรงไปยังชุมชนเขตบริหารทันทีซึ่งความจริงนี้เป็นเวลาตีหนึ่งแล้วเก่งว่าผู้อำนวยการสงไปหลียามนี้คงกำลังนอนหลับฝันหวานอยู่ที่บ้านแต่จะให้ยวนหมานชิวสะกดกั้นอารมณ์ลิงโลดยินดีของนางได้อย่างไรนางแทบทนรอไม่ไหวที่จะแล่นไปยังชุมชนที่พักของฝ่ายบริหารคว้าเครื่องขยายเสียงแล้วตะโกนให้รู้กันไปทั่วมหาวิทยาลัย ศิษย์ข้าเป็นอันดับหนึ่งในมหาวิทยาลัย10 นาทีหลังจากนั้นกระสวยบินที่พังมิพังแหล่ลำนั้นก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเหนือชุมชนที่พักของฝ่ายบริหารพร้อมกันเสียงดังเคร่งครางเคร่งครางน่ากลัวยวนหมานชิวบังคับกระสวยบินทิ่มลงไปยังบ้านเล็กๆของผู้อำนวยการสงไปหลีขณะที่กำลังจะดิ่งลงจอดสมองกลผลึกวิเศษของนางก็สั่นเบาๆ เป็นเจียงหวนปอผู้ดูแลคลังสินค้าของสำนักขุนเขาทะเลกำลังส่งนกกระเรียนปานขอเชื่อมต่อมาที่นาง เหล่าต้าเจียข้าละอายใจจริงๆคราครั้งนี้ทำผิดพลาดไปเสียแล้วแผ่นหยกที่มอบให้ท่านไปไม่ใช่แผนผังโครงสร้างของเตาหลอมไทเออรุ่นที่หนึ่งเจียงเหวินปอฝืนยิ้มเจืองขมพลางอธิบายเรื่องราวเตาหลอมไทเออรุ่นที่หนึ่งเก่าแก่เกินไปแผนผังโครงสร้างดั้งเดิมสูญหายไปนานแล้วเจียงเหวินปอจึงติดต่อไปยังสำนักเทียนจีซึ่งเป็นผู้ผลิตดั้งเดิมของเตาหลอมไทเออรุ่นที่หนึ่งขอให้พวกมันส่งแผนผังโครงสร้างให้ใหม่ เตาหลอมรุ่นนี้เลิกผลิตไปกว่า100 ปีแล้วศิษย์สำนักเทียนจีหลังจากสืบค้นเป็นเวลานานไม่ทันได้ตรวจสอบให้ถี่ถ้วนก็ส่งแผนผังโครงสร้างที่ค้นพบมาให้แก่เจียงเหวินป๋อทันทีแต่อันที่จริงกลับเป็นแผนผังโครงสร้างและคู่มือกระบวนการประกอบของเตาหลอมไถเออรุ่นที่2แม้ว่าทั้งสองรุ่นถือกำเนิดมาจากที่เดียวกันส่วนประกอบกว่า 90% ก็คล้ายเหมือนกันอย่างยิ่งแต่ส่วนประกอบหลักบางชิ้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงมีหนำซ้ำขั้นตอนการประกอบย่อมจะผิดแผกแตกต่างกันด้วยศิษย์สำนักเทียนจีค้นพบปัญหานี้ในภายหลังจึงรีบแจ้งมายังเจียงเหวินปอซึ่งรีบติดต่อหาหยวนหมันชิวทันทีเช่นกัน อ๋อไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาข้ายังไม่ได้เริ่มการประกอบเลยตอนนี้ปล่อยให้ศิษย์ของข้าศึกษาเล่นไปก่อนอาศัยกำลังของมันคนเดียวคาดว่าลำพังส่วนประกอบภายนอกก็เพียงพอให้มันหัวหมุนงุนงงไป1วัน1คืนแล้วเป็นไปไม่ได้ที่มันจะสัมผัสกับส่วนประกอบหลักในเร็วๆนี้ หยวนหมานชิวหัวเราะอย่างปลอดโปร่งไม่ได้สนใจกับเรื่องนี้แม้แต่น้อยหลังจากตัดการติดต่อกับเจียงเหวินปอนางก็มุ่งเป้าไปยังบ้านพักของผู้อำนวยการสงไปหลี่ทิมกระสวยบินลงไปยังดุดันผู้อำนวยการรีบตื่นเร็วเข้าข้ามีข่าวดีข่าวดีมากด้วย